บาย โทษทีมือลั่นไปเลยต่อเลย
ของไม่ดี ต้องมีเดียวใช่ไหม แต่คนละมือ แล้วผมก็ยกมือ แล้วนี่ยกมือ จะตาย step แรกของเรามันก็จะเริ่ม
Finish unload Show clear. Cross surrender.
แล้วจับหลัง ที่การตอนนี้ได้
Finish unload. Show clear. Cross surrender.
ไป
จะกินก็พอนะ ที่ก่อนอันนี้มันกิน
ที่ใครโดนประกาศ
Finish unload.
Holster.
ตัวหัว มันทะลุเลยเส้นโดนเป้าสอง ทะลุไปโดนเป้า แต่ไม่ใช่ไม่เชื่อผมดูผมครับ โดนตัวประกันนี่ เป็นรอย ไม่ใช่รอย ถูกแล้วแต่แล้วต้องประท้วง ไม่ติดเป็น เพราะผมว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่
If they unload, show clear. Clear, cross cylinder. Holster. Ready. Bye. Unload, cross cylinder. Holster. Ready, clear, time 4625
ประกันไม่ได้บวกไง
อ๋อมือเดียว สองมือ สองมือนี่ลองดูครับ ลองดูมุมน่าจะพอ
ผมโดนประกันครับ ผมโดนประกัน
เป็นไงล่ะ
พี่ผมเหนียว
Ready. Bye.
ผมว่ามีหนึ่งพี่หนึ่งประกันพี่ก็ต้องผมแพ้ แต่น้องไอ้ข้างเกียร์ก็วัน เก๋าก่อนนะ ยังไม่จบ เดี๋ยวรอก่อนจบแล้วไม่เหรอจบแล้วแต่ก็ต้องมันก็ยังไม่ได้รวม เขาแกล้งผมพี่ เอาปากกาไปจิ้มที่ไหนที่ดี
Unload, show clear, cross cylinder. Lighting, cross cylinder.
ไม่เชื่อ
Ready, clear, time 3648